จะรอดไหม
เฮ้ยเอาเลย เต็มที่
กลัว
อย่าไปกลัว
เฮ้ยหมดอ่ะ เนี่ยมันย้ายทีมได้
อ๋อ
แบกน้องด้วยเติม
อืม
ชัดไปทีมคาโก้ชิปเหรอ
ไอ้เราไปไปไปไหนนะ ไปสถานีตำรวจใช่ไหมเก็บไปเอาข้อมูลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ใครไม่ ready น้อง ready
เร็วห้าสรุปไม่ใช่น้อง อายุแบบห้าสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีจะได้คุยกันง่าย
ผมด้วย
เฮ้ยมาเนี่ย โอ๊ย
โอ๊ย
ๆโอ
ทำไมถนน้ขับรถเถื่อนจังวะ
ย โอ้โหถนนถนนอย่างลื่นบอกเลย
แล้วสถานีตำรวจอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ใช่มันต้อง รอให้ใครสักคนก่อเรื่องจะดูผมก่อนว่าถ้าผมก่อเรื่องแล้วตำรวจมันจะมาไหม
ไม่ของพี่มันต้องไปที่สถานีตำรวจ แต่ว่ามันไม่มีจุดว่าสถานีอยู่ไหน
ก็นั่นแหละพี่ต้องรอผมไปเนี่ยไปขโมยรถก่อนอ่ะแล้วรอดูว่าตำรวจมันจะออกมาไหม
อ๋อ คือตอนนี้ก็คือรออย่างเดียว
ก็น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะก่อเรื่องเองก็ได้นะ
ใจเย็น ชุดตำรวจด้วย ใส่ชุดตำรวจอยู่
อันนี้ตำรวจ
โอ้ย โทษ โทษ แล้วสถานีตำรวจมันมีอยู่ประมาณสองสามที่ปะ
ทีเดียว
จริงเหรอ
อืม
อ๋อ งั้นแสดงว่าไอ้ที่มันเป็นแบบจุด ที่ยึดรถก็ไม่ใช่สถานีตำรวจ เป็นแค่ที่ยึดที่ยึดรถเฉย
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละแล้วมันจะเบียดผมทำไมวะเนี่ย ก็รู้ว่ารถแรง แต่ค่อยๆแซงก็ได้
ๆเดี๋ยวนะ สถานีตำรวจมันอยู่แถวๆนี้ปะวะ ไม่ใช่ ที่ไหนวะ
พี่ใจเย็นๆเลย
ไม่คือจำไม่ได้อะ
ทำงาน
หา หากี่ทีไม่เคยเจอเลย
ผมก็ไม่เคยจำได้นะ
อืม
ผมไม่เคยจำแมป จี ที เอ ห้าได้
ไอ
ถ้าเป็นไซ อะไรนะ
อ่ะ พี่ดีอยู่แถวนี้ มั้ง มั้งให้ละ ลองไปดู
ไอโรงพยาบาลกับไอกาลาดล่างอ่ะอันนั้นพอจำได้อยู่ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยกาลาดอยู่นี่ถ้าขึ้นไปข้างบนจะเป็นทางซ้ายจะ
จำโรงพยาบาลได้ด้วยเหรอ
โรงพยาบาลอยู่ข้างหลังอ่ะนะ
จำ
จำได้กาลาดล่างกับโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าตำรวจอะไม่แน่ใจ
ทำไมเหมือนจะต้องยิงเราอะ นี่ไง ขี้เกียจ stealth แล้วยิงแม่ง
ใช่เหรอ
ใช่หรอ
ตำรวจออกมาพี่
ใช่
ไม่มันออกแต่ว่าไม่รู้ว่าสถานีตำรวจอยู่ไหนไง
นี่ผมยิงแบบรุนแรงมากเลย
ตรงวนๆ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อะไรวะนี่เหรอแถววนๆน่ะ ได้ได้ตรงนี้แหละได้ตรงนี้แหละ
แต่จำได้ว่ามันอยู่ไม่ไกลจาก จากโรงพยาบาลมากนักอะ
โอ้โหจะตายแล้วเนี่ย โอ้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 
อยู่อยู่ใกล้ๆสะพานด้วยสถานีตำรวจอะ ใช่เหรออันนี้มันที่เรามาขโมยรถนี่
ยอดเพื่อน นั่นแหละ
ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยไม่ใช่ police station เหรอ เนี่ย police department เนี่ย
Department แต่มัน มันมีแต่มันจะเป็นที่ไหนอะที่นี่หรือเปล่า
ดูสิ
ไม่แต่เราก็ต้องลองไงถูกปะมันยังไม่ขึ้นอะ
ลอง มันบอก go to police station
ใช่ใช่
รอดิ ลองลองเข้าลองเข้า
พี่จะรอก็ได้พี่เข้าเลยก็ได้
พี่ พี่อย่าถอยอย่าถอย
โอ้ยจะจอดจะถอยไปจอด
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงดิ
เขาได้ปะ
แต่ไม่ได้
พี่ว่าต้องอีกอันหนึ่งอะที่มันเป็นตึกใหญ่ๆอะ
เออไปเอารถยังไงวะ
หาเองเหรอวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรนี่
เอ้ย เบื่อความ เอ ไอ อ้าวบิสโมกได้ โถเพื่อน
เอ้า
อ้าว
ทำไมทำอย่างนั้นเล่า
เพื่อนตายอะ
ใช่ใช่พี่ผมก็ไม่รู้เอ้ย มันขึ้นไปยังไงวะลืม
ตายได้แค่ทีเดียว
เอ้า ขึ้นไปไงวะ
จำได้ว่าสถานีตำรวจจะอยู่ใกล้ๆกับสะพานอะ ข้ามแม่น้ำอะ แต่ว่าสะพานไหนวะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ใช่เหรอ
อืม
อันนี้ป่าวะ
ไม่ ไม่โดดวะ
มันมีหลายที่อ่ะพี่
ของเติมมันขึ้นภารกิจว่าอะไร
เฮ้ยเพื่อน ของผมมันขโมยรถเอ้า
นี่ไงเนี่ยเนี่ยในสอนอเนี้ย นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะ เนี่ยแบงค์ใช่ใช่ใช่นั่นไงสองดาวแล้วเนี่ย
เหรอ อ่ะแล้วทำไมมันตำรวจยิงอ่ะ
นั่นน่ะเด็
ไม่รู้อ่ะ
อะไร ไม่ทำอะไรอ่ะ go to police ออกมันต้องเข้าไปพี่ต้องบู๊อ่ะต้องลงต้องลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่แปลว่าผมก็
แล้วมัน ให้ปืนนี่ด้วย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายิงจากข้างหน้าเข้าไปในรถ แบงค์ยิงเข้าไป
นี่แต่ปืนพกนะ เดี๋ยวต้องตรงนี้นี่ต้องนิ่งๆก่อน
แปลว่าผมเข้าใจผิดเลยแล้ว
เฮ้ยโอ้โหบาเลยข้างหลังแบงค์ไม่เห็น ขึ้นรถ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 ก่อน
เปลี่ยนปืนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มีแค่ปืนเดียว
อะไรอยู่เนี่ย
อ๋อหอ
โอ้โหบา
ล่ม
ตายเหรอ
อ้าว
เออ ผมโดนยิง
แล้วมันจะเข้าไปยังไง
ไง ต้องบูแล้วแหละถ้าอย่างนั้น
แล้วมันมีมันมีแค่ปืนพกด้วยดิ
จำไม่ได้เลยว่ามันเข้าไปยังไง
แต่พี่จำได้ว่าที่มันบอก ตอนแรกที่มันบีฟให้เราฟังอะว่าให้เราเข้าไปแบบ เงียบๆอ๋อเราเราต้องลง
เซลออกแสดงว่าพี่นี่ดิพี่ขับรถ
เราต้องลงเออใช่ใช่เราต้องลงแล้วเดินเข้าไป
เออ พี่ใส่รถตำรวจขับรถจอห์นวิกอะมันก็สงสัยพี่
ใช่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 
พี่ อ๋อ
เออก็ว่าอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปจอดเอ้ยเดี๋ยวนะนี่ป่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ไปตรงไหนวะ
ไหน
มัน stealth ได้เหรอวะ
เมื่อกี้พี่กดสะพานสะพานไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างล่างนี้แบงค์
อะไร
เห็นป่ะเห็นที่ mark ป่ะ
มาขึ้นรถก่อน
โอเคเราจะจอดแล้วก็เดินเดินเนียนๆเข้าไป ก็ว่าทำไมแบบยิงเราวะ เราไม่ได้ขับรถตำรวจด้วยแหละมันก็เลยแบบนะ
อืมใช่
เอาเพื่อนล่วงน้ำ โอ้ยล่วงน้ำเหมือนกัน ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย ตกน้ำอ่ะอ๋อเจอละ
เฮ้ย mark มาถูกจุดปะวะเดี๋ยวนะ
เนี่ย ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ mark ตรงไหนวะ ใกล้ๆแม่น้ำสะพานทำไมเหมือนแมปมันหมุนวะ
หืม
อ๋อยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงต้องต้องไปอีกไปอีกเอ๊ะหรือเปล่าวะงง
ตรงเนี้ยเนื้ออยู่ในเมืองเปล่า
นี่ผมยิงตำรวจจนตำรวจออกมาแล้วนะ
ไม่ไม่มันให้หาเอง
ตอนนี้ตำรวจออกมาแล้วอ่ะ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้พี่ mark mark ตรงไหนวะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โ
สถานีลอสซานโตส
เออมันอยู่ใกล้ๆทางข้าม
ลอสซานโตสอ๋อลอสซานโตสใช่ <coughs> แม่น้ำอยู่ตรงนี้
เออมันเป็นสะพานอ่ะใกล้ๆสะพานอ่ะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าเลี้ยวขวา
ใช่เหรอ
คิดว่าคิดว่า
มันไม่มีสะพานนะอันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยตำรวจก็ยุ่งจังเลยนี่
แล้วประเด็นคือเราขับรถเข้าไปไม่ได้มันจะยิงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนหรือว่าใช่วะตึกนั้นวะ <coughs> อ๋อนี่ขวาทางขวามือพี่เห็นธงชาติปะเอามาดูให้ต้องเดินให้วิ่งไม่ได้ไม่ใช่มัน sheriff
ไอ้ไอ้นั้นแหละที่พี่บอกอ่ะมันคนละตึกเลยแต่มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เจอแล้วก็ลืม
ข้างหน้านี้ปะตึกใหญ่ใช่ปะนี่พี่เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
แถวนี้แหละ
โอ้ยใครยิงวะ
ใช่
ไม่ใช่หรอกมันคนละตึกกับเมื่อกี้เลยเห็นปะล่ะ
ขับมาขับมา
โอ้โหวิ่งมาแล้วเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยรถไฟ
โอ้โหเดี๋ยวตาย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 
มันอยู่ใกล้ๆสะพานอ่ะ
ไม่ลงบนแมปเปล่าบนสะพานอ่ะ
พี่ไม่เจอตำรวจอยู่แล้ว
ยังยังยังตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้สถานีเล็ก
โอ้โห
ผมว่าอยู่ตรงนี้ป่ะ
อ้ายเฟลอีกแล้ววะ
ฮะ
เพื่อนไม่มีปืนอ่ะ
กลาง มันต้องยิงสู้เหรอ
ใช่ อ่า ไม่ไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ก่อเรื่องเลย
แป๊บนึงแบงค์เดี๋ยวแบงค์ขับนะ
เลย ผมรู้อยู่ไหน แถวเนี้ย
รู้แล้วเหรอ
แถวเนี้ยโซนเนี้ยโซนเนี้ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เห็นไหมเห็นที่ mark ไหม โซนนั้นเลย หาเอา นี่ไงเขาบอกว่า ให้เดิน
เฮ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่
โซนนี้แหละ
นู่นข้างหน้าปะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่นี่ใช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 ่ เดี๋ยวนะขอจำก่อนนะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อสะพานตรงด้านขวา โอเค เดินไปเนียนๆ <coughs> เดินไปเนียนๆ โหแล้วดูสภาพดิหนวดเฟิ้มผมยาว
ตำรวจยุคใหม่ ตำรวจหน้าใส เอ้าเอาอะไรอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยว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 
เขา เอ้าอยู่ๆก็ขึ้นสองดาวคืออะไรวะ
ไม่
อ๋อ steal steal เข้าไป
โอ้ย
steal เข้าไป steal
อ่า
พี่เข้า
มันเปลี่ยนให้เข้าไป steal แล้ว
พี่เข้าเลยพี่
ตายแล้วแม่งบูจัดเลยว่ะ
หรือว่าให้ให้รอไปช่วยไหม
ไม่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 
นี่ไง steal the prison bus schedule
เพื่อนมันไม่ได้ขึ้นมาช่วยยิงประเด็น
ผมยิงได้ ยิงได้ ยิงได้
เดี๋ยวไปขโมยเดี๋ยวขโมยไหนวะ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 
เข้าไป ซ้ายซ้ายซ้าย ได้ไหม
ไหนอะไหนอะ
ในคอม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 เปิดคอม ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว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 โอเคไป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 อยู่ไหนวะ
นี่ฮอมานะ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหบานเลย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ขโมยรถตำรวจคันนึงขโมยรถตำรวจคันนึง
ผมเลือดแดง
แดงเหมือนกันแดงเหมือนกัน
เอ้ยพักก่อนพักก่อน
โอ้ยพักไม่ได้หออยู่ข้างบนหัว โอ้ยข้างหลังอีกตัวหนึ่ง แบงค์มานี่แบงค์แบงค์มาข้างหลัง แบงค์มาข้างหลัง
พี่พี่ผมได้รถแล้วมันให้ไปไหนรู้เลยครับโอเค
ไปเลยสองคันเลยไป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 
นา
โอ้โหชีวิต
ตกใจอยู่ดีสเตลมาดาวขึ้น เฮ้ยหายนะเนี่ยดาว
ทำไมยิ่งขับยิ่งเจอว่าตำรวจ
ซอ ดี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 
ฮะ อ่า
อุ้ย
ใครยิงวะ
พี่ระวังเฮลิคอปเตอร์เห็นนะ
อ๋อเจอแล้ว
โป่งโป่งอยู่โป่งอยู่
ผมน่าจะรอด หลุดแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง
อยู่แล้วไปที่บ้านอ่ะโอ้โหแล้วถนนแถวบ้านขับยากยาก
แล้วใช่ไหม
โอ้ยตำรวจ ยิงจะตำรวจมาอีก
โอ้โหทำไมมึงไม่ไม่อ่าโอเคหลุดแล้วหลุดแล้ว
Looks clean. All right, now, take the schedule back to Mission Control, and we'll use it to coordinate our breakout with a planned inmate drop-off.
กำลังกำลังกลับไป
โอ้โห ผม
อยู่ไม่ไกลจากบ้านดีหน่อย
สองโลครึ่ง
เฮ้ยตำรวจยิงกับไอ้นี่ผมวะ โคตรปั่นเลย เอ็น พี ซี กับ เอ็น พี ซี ยิงกันเองเชย อ่า
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดนึง
ของผมอีกสามไมล์
เหลืออีก ศูนย์จุดสอง อุ้ยเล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 ย
โป่งแล้วโป่งแล้วไม่มีอะไรละอ่า
โอ้ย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 
รู้สึกยังไงบ้างครับเวลามีรถตำรวจมาจอดอยู่หน้าบ้านคุณ
คันหนึ่งกำลังตามไป เอ้า มาร์คหาย พี่มาร์คหาย
อืม
พี่เข้ามาแล้วไงในบ้านอ่ะ
Good work on the schedule, but now you've got to wait till the team on the car delivers it. Make yourselves useful or make yourselves scarce, okay? Goodbye.
เหลือ
ต้องไปช่วยคาโซ่ ที่ <coughs> drop off
จริงจังไหมเนี่ยขับต่อเลยเนี่ย มันจะมาทำไมวะเนี่ย นั่นเติมเหรอ
อืม
หึ
ใช่แหละพี่อยู่ในบ้าน
เติมอยู่ไหน
ต้องรอแก๊งนี้ไปถึงด้วย
ที่เราต้องไปหาไอ้นั่นอะไอ้ข้างบนอะ
หาอะไรอะ
ไอ้คอสโก้
อ๋อนี่ไงขับอยู่นี่ไง เอาคอสโก้ไปส่ง
อ๋อ
รอเลยตรงนั้นน่ะเสร็จแล้ว
มันบอกให้ไปช่วยส่งเฉยๆไม่ต้องไปก็ได้
ไม่มีอะไรต้องช่วยหรอก
นี่แหละ
ไม่ไปอยู่แล้วไม่ไปรออยู่นะ
ไกล
หารถล่อไหม ไอ้นี่ขับรถอ้า ปวดหัวมากเลย
เห็น รถตำรวจแล้วนึกถึง Fast and Furious
อืม <coughs> ต้องทำเป็นสีดำล้วน อันนี้เราต้องไปรอในบ้านใช่ไหม
รอที่ไหนก็ได้พี่ เดี๋ยวมันก็วาร์ปเอง อ้าวเมื่อกี้ stealth อยู่ดีมาอยู่ดีดาวขึ้น
มีใครได้ยินเสียง
จะใส่ชุดตำรวจทำไมก็ไม่รู้นะ
มีใครได้ยินเสียงหนังไก่ไหม
ไม่ได้ยินนะ
น้องหนังไก่
ยินปะ
ไม่
อ๋อดีดี
เสร็จแล้ว
เลือดครึ่งหลอด ไหน
โหย ยากจัดอันเนี้ย
สาม ไอ้บอกขโมยรถง่าย
หมื่นสี่
อันต่อไปอ่ะยากของจริงเลยอะ
อันนี้ช่วยไอ้นี่แล้ว เอ่อพานักโทษหนี
มันจะมีทั้งหมด